คาถาจินดามณีของหลวงพ่อกลวยวัดโคศิตารามพิมพ์คำว่าสาธุสาธุสาธุาธและชีวิตทุกคนจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมีโชคมีลาบ ล่ำรวยเงินทองแควคาาปลอดภัยตลอดไปนะโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสะตะมะถังปกาเสโตสัทธาอะหะอิมะอาวิตะอุอมิมะสสะนะโมสาธุ จินดามณีสหโกสัตตังเทวานังมนุสสะเทวานังอมนุสสะเทวานังสมณีจิตตังบุตรีจิตตังอาขัดเฉยหิปลิเทวานติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานังทาสาโกมังทาสีโกมังปิรันทสะนะมามิหังสัพเพชนาพหูชนามหาจินดาเอหิพุทธัง ปิยินสียังเทวมนุษย์สานังปิโยนาคสุปันนานังปิยินสียังนะมามิหังพุทโธโสภควาธรรมโมโสภควาสังโฆโสภควาอิทัสสเนหาพรหมสสะสเนหา,สสนาอิทิสเนหาราชาเทวีมณีลักขังปิยังมะมะพุทธสังมิณชาลิติ พระอรลหังสัมภาาพังประสิทธิมเมสาธุสาธุสาธุรวยรวยรวยจเจริญรุ่งเรือง